ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณ เรียกว่าหน้าห้องโถงทางเข้าของพิพิธภัณฑ์ซันตุงนะครับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีพื้นที่กว่า แปดหมื่นสามพัน ตารางเมตรนะครับ แล้วก็ใช้เงินก่อสร้างไปทั้งหมด ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าล้านหยวน หรือตกแล้วก็ประมาณสัก เจ็ดพัน กว่าล้านบาทเลยทีเดียว ฉะนั้น เงินลงทุนเยอะครับแล้วใช้เวลาก่อสร้างประมาณ สาม ปี พิพิธภัณฑ์ที่นี่ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของจีนนะครับ พิพิธภัณฑ์นี้มีความยิ่งใหญ่มากนะครับเพราะว่ามีความสมบูรณ์ของวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ หินแกะสลักต่างๆเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของทั้งประเทศนั้นอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ซันตุงนี่เอง แล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นครับ ที่ซันตุงนั้นมีนักปราชญ์เยอะมาก ซันตุงนั้นวันนี้ถือว่าเป็นแหล่งผลิตทรัพยากรบุคคล ที่ยิ่งใหญ่ของประเทศจีนครับ แล้วมากไปกว่านั้นก็คือว่าประเทศจีนนั้นในแต่ละปีนะครับมีการขยายสร้างพิพิธภัณฑ์ใหม่ประมาณร้อยกว่าแห่งครับ วันนี้จีนมีพิพิธภัณฑ์นั้นประมาณ สามพันสี่ร้อย แห่ง แล้วก็ที่สำคัญ น่าจะเป็นหน้าสิ่งที่สนใจนะครับว่าคนจีนวันนี้ใช้พิพิธภัณฑ์นั้น เป็นสถานที่ ที่ใช้สำหรับในการศึกษา ใช้สำหรับในการที่จะเข้ามาดู เข้ามาพบปะหาความรู้ฉะนั้นพิพิธภัณฑ์ในปักกิ่งนะครับวันนี้ถือว่ามีคนเข้าเยี่ยมชมมากที่อันดับสองของโลกเลยทีเดียวรองจากที่ลอนดอนนะครับนั่นก็แสดงให้เห็นนะครับว่าคนจีนนั้นมีความสนใจในเรื่องประวัติศาสตร์มากและที่สำคัญมากไปกว่านั้นครับเมื่อประมาณเกือบห้าสิบปีที่ผ่านมานั้นรัฐบาลจีนได้ทุ่มเท นะครับ ที่จะมาสร้างพิพิธภัณฑ์ขึ้นเยอะแยะเลยทีเดียวแล้วแต่ละปีแต่ละปีนั้น รัฐบาลจีนในปัจจุบันนี้ใช้เงินในการดูแลนะครับประมาณ สองหมื่น กว่าล้านบาทเลยทีเดียวนั่นก็คือเรื่องราวที่ผมอยากจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาดูมาชมพิพิธภัณฑ์ของซันตุงครับ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของพิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของจีนคือพิพิธภัณฑ์ซันตุงครับ ผมหวังว่าเรื่องราวต่างๆในพิพิธภัณฑ์นี้คงจะเป็นประโยชน์สะท้อนให้คนไทยของเราคิดว่าต่อไปเราจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง พิพิธภัณฑ์เราอย่างไรล่ะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการมองโลกแบบวิกรมขอบคุณครับสวัสดีครับ